Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้มาพบกับส้มโอพลอยพิมพาอีกแล้วนะคะ วันศุกร์แบบนี้ค่ะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องใดไปไม่ได้ นอกจากกระแสของเกิร์ลกรุ๊ปของประเทศไทย กลุ่มใหม่ จะว่ากลุ่มใหม่ซะทีเดียว เราก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาในวงการบันเทิงของเราสาวๆมากันแล้วนะคะ กับการรวมตัวพิเศษในการเรียกจินนี่จ๋าเวอร์ชั่น 2021 สำหรับเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่กี่วันนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือสาวๆ 2021 ราตรี การรวมตัวพิเศษสำหรับ 5 สาวศิลปิน กับการที่เรียกกระแสได้อย่างมากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ซึ่งสมาชิกค่ะประกอบไปด้วยหวายปันธิสาเจ้าแม่เพลงดังในยุคมิเลเนียม เพลงฮิตหลายเพลงที่โด่งดังนะคะ น้องมิลลิดนุภาแรปเปอร์สาวของเมืองไทยที่ถือว่าเป็นนิกกี้มินาชเมืองไทยอายุน้อยที่สุดกันในตอนนี้ค่ะ จริงๆวริศรา ปกติเธอจะเผยโฉมให้เราได้เห็นในแคทวอล์กการเดินแบบของแบรนด์ดังต่างๆ มากมาย แต่ในครั้งนี้เธอมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของสาวๆเกิร์ลกรุ๊ป 2021 ราตรีด้วยค่ะ แก้มวิชญานี นักร้องดีว่าสาวเสียงทรงพลังของเมืองไทยของเรา และคนสุดท้ายบลอสซัมชนันทิดา ศิลปิน LBGT เกิร์ลกรุ๊ปคนแรกของประเทศไทยของโลกเลยก็ว่าได้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นการรวมตัว 5 สาวสุดพิเศษแบบ Exclusive มาก ๆ ในโปรเจกต์พิเศษ 2021 ราตรี โดยพวกเธอได้ปล่อยเพลงแรกออกมา นั่นก็คือจีนี่จ๋าเรียกกระแสฮือฮาของประเทศได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเพลงนี้ค่ะ ถูกกลับมา rearrange อีกครั้ง โดยค่าย White Fox ในเครือ GMM Grammy ได้โปรดิวเซอร์ฝีมือดีอย่างหนุ่มนีโน่มารังสรรค์เพลงนี้ให้ออกมาในรูปแบบดนตรีแนว trap และ electronic dance ผสมผสานกันออกมาเป็น pop dance สุดดุดัน แต่มีความสนุกสนานสำหรับเพลงนี้กันอยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ชม MV ก็ต้องรีบเข้าไปชมกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ และเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะว่าหลังจากที่พวกเธอได้ปล่อยเพลงจีนี่จ๋าออกมาแล้ว 2021 ราตรีจะมีเพลงอะไรปล่อยออกมา เป็นอีกหนึ่งหมัดเด็ดให้สำหรับชาวไทย ได้ติดตามเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่หน้าใหม่ของประเทศไทยกันบ้างค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกันแบบนี้ทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศกันค่ะ อย่าลืมมาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.